เสื้อลูกไม้ค่ะคุณลูกค้าเสื้อลูกไม้ที่เพนนีใส่เป็นเสื้อลูกไม้ที่เป็นเนื้อทอขึ้นมาใหม่นะคะ ทอขึ้นมาใหม่ระหว่าง ลายกราฟิกกับลายดอกไม้ค่ะคุณลูกค้าทรงแขนสั้นแต่งระบายนะคะ มีซับในเย็บติดนะคะซับในเป็นผ้าคอตตอนอย่างดีเย็บติดนะคะไม่ระคายผิวค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะ ตัวนี้ที่เพนนีใส่นี่คือไซส์ M นะคะไซส์ M จะอกประมาณสามสิบแปดค่ะคุณลูกค้าเป็นไซส์ S หมดต้องขออภัยด้วยนะคะให้ดูด้านข้างนะคะแต่งระบาย นะคะ ด้านหลังเป็นกระดุมนะคะคุณลูกค้า สวมใส่ง่ายค่ะคุณลูกค้าให้ดูลายใกล้ๆนะคะ ลายกราฟิกผสมกับลายดอกค่ะคุณลูกค้า นำไปใส่คู่กับผ้าซิ่นคู่กับกางเกงยีนกระโปรงได้หมดนะคะใส่ใส่ในวัน ทำงานหรือเลือกใส่ไปทำบุญได้หมดค่ะแต่งผ้าลูกไม้นะคะ ไม่ระคายผิวนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสวยหวานมากเลยค่ะ แขนสั้นใส่แล้วไม่ร้อนด้วยนะคะคุณลูกค้าแขนสั้นใส่ไม่ร้อนนะคะ ดูด้านในของแขนก็ยังมีทำลายขึ้นมาใหม่หมดค่ะ ทรงของเสื้อรุ่นนี้เป็นทรงไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะทรงปกติค่ะคุณลูกค้า เพนนีอกจริงสามสิบสามแต่เลือกไซส์ M มาใส่ให้ชมนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นิ้วนะคะคุณลูกค้าซับในผ้าคอตตอนนะคะ วิธีการคือสวมศีรษะค่ะคุณลูกค้านี่นะคะด้านหลังนะคะ มีสีสีค่ะเดี๋ยวเพนนีใส่ให้ชมนะคะ สีเขียวค่ะคุณลูกค้าอ๋อขออภัยค่ะสีน้ำตาลค่ะคุณลูกค้าเพนนีใส่สีน้ำตาลไซส์ S ให้ชมนะคะไซส์ S อกสามสิบหกนะคะคอกลมแต่งลูกไม้นะคะมีระบายนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ผ้าลูกไม้เป็นลายกราฟิกผสมลายดอกค่ะคุณลูกค้ามีทั้งหมดหกไซส์นะคะคุณลูกค้า สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกค่ะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงนะคะคุณลูกค้า ดูลายผ้านะคะเป็นทอขึ้นมาใหม่นะคะด้านหลังมีกระดุมสามเม็ดนะคะ ผ้าซับในเป็นผ้าคัตตอนนะคะคัตตอนอย่างดีค่ะรุ่นนี้ทำมาสี่สีนะคะสีขาวสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็สีปูนค่ะคุณลูกค้า สนใจสั่งซื้อสอบถามได้นะคะเพนนียินดีตอบ ทุกคอมเมนต์ค่ะ น้อมรับทุกคำติชมนะคะ ขัดข้องประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพนนียินดีบริการตอบคำถามด้วยตัวเองทุกคำถามค่ะคุณลูกค้ารีวิวสินค้าเองนะคะ อ ตอบ แชทเองแพ็คของเองรีวิวเองทุกอย่างค่ะยินดีบริการค่ะเพนนีโค